ตอนนี้นะฝนตกมากเลยครับ คน ตอนนี้ฝนตกมากเลยครับ ก็ผมก็ตื่นแล้ว ว้ายตอนนี้ฝนตกมากเลยครับ คนดูนะครับ ฝนตกมากเลยนะครับ นี่ดู ดูนี่ ดูดูดู ไกลครับ เฮ้ย มือถือจะตก ไปครับ นั่นคืออะไร นะครับ ก่อนใกล้ๆครับ แสงนั่นคืออะไรนะ แต่นั่นคืออะไรอันนี้ นะครับไม่ต้องสนใจนะครับ นะ ไป นะ พอละ ดู ก็จะไป ถ้า2 นาทีครับ2 นาทีอันนี้จบคลิปนะ ครับ อย่างนี้นะ อากาศไม่ดีเลย รถก็มา เรื่องแสงจ้าเลยรถ เห็นไหม รถเก่ง รถจริง